สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ สะเทือนแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเปิดฉากทาบทามชาบี้อลอนโซกลับบ้านเก่า นั่งกุนซือลิเวอร์พูลกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่คุ้นเคยอีกครั้ง เส้นทางแห่งการตัดสินใจครั้งใหญ่ ท่ามกลางแรงกดดันและความคาดหวังมหาศาล แม้ฤดูกาลยังไม่จบ แต่เสียงกระซิบจากเบื้องหลังเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ และหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดตอนนี้ก็คือชาบี้ อลอนโซ รายงานล่าสุดจากสื่อดังอย่างอาสเผยว่าลิเวอร์พูลได้ทำการติดต่อเบื้องต้นกับอลอนโซแล้ว เพื่อพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการรับตำแหน่งผู้จัดการทีมในอนาคตนะครับ แน่นอนว่าสำหรับแฟนหงส์แล้วนี่ไม่ใช่ข่าวที่เกินความคาดหมาย เพราะอดีตมิดฟิลด์หมายเลข สิบสี่ เคยเป็นขวัญใจของเดอะค็อปและเป็นนักเตะที่เข้าใจ ดี เอ็น เอ ของสโมสรอย่างลึกซึ้ง แม้ในตอนนี้อาร์เน่ สล็อตยังได้รับการสนับสนุนให้คุมทีมจนครบฤดูกาล แต่ท่ามกลางฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวา และการใช้เงินเสริมทัพมหาศาล บอร์ดบริหารก็เริ่มมองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆสำหรับซีซั่นหน้า อลอนโซยังไม่รีบตัดสินใจ แต่ลิเวอร์พูลพร้อมรอ หลังพาเรอัลมาดริดผ่านช่วงเวลาเข้มข้น แต่จบลงด้วยการพ่ายแพ้ต่อบาร์เซโลนา อลอนโซได้ตัดสินใจเว้นวรรคจากการคุมทีม และเข้าสู่ช่วงที่เขาเรียกว่าการพักฟื้น เพื่อชาร์จแบตและรอเวลาที่เหมาะสมในการกลับมา ความอดทนของอลอนโซไม่ใช่เรื่องใหม่ เขาเคยปฏิเสธข้อเสนอจากทั้งบาเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะมองว่ายังไม่ถึงเวลา ตอนนี้เขาก็ยังยืนกรานในแนวทางเดิม ไม่รีบคว้างาน ไม่เร่งตัดสินใจ แม้จะไม่ได้คุมทีมอยู่ แต่ชื่อของเขายังถูกจับตามองจากหลายสโมสรใหญ่ทั่วยุโรป โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นลีกที่กำลังแข่งขันกันหากุนซือระดับหัวแถว ที่มีทั้งวิสัยทัศน์ทันสมัย ภาวะผู้นำ และประสบการณ์ในการพาทีมประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน การเจรจากับลิเวอร์พูลในครั้งนี้จึงถือว่าเป็นการปูทางมากกว่าการเร่งรีบปิดดีล และแหล่งข่าวยืนยันว่าบรรยากาศของการพูดคุยเป็นไปในทิศทางบวก อลอนโซในวัย สี่สิบสี่ ปี กลายเป็นเป้าหมายระยะยาวของหงส์แดง และถูกมองว่าอาจเป็นตัวเลือกสำคัญในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก หากจังหวะและเวลาเหมาะสม ความผูกพันทางใจกับแอนฟิลด์อย่างแน่นแฟ้น อย่าลืมว่าอลอนโซเคยลงเล่นให้ลิเวอร์พูลถึง ห้า ปีเต็ม และมีส่วนร่วมในค่ำคืนอันยิ่งใหญ่ของสโมสร โดยเฉพาะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันห้า การกลับมารับตำแหน่งนายใหญ่ในถิ่นแอนฟิลด์จึงไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอล แต่ยังมีแง่มุมของความรู้สึกและการเชื่อมโยงกับแฟนบอล ที่อาจช่วยปลุกพลังของทั้งทีมและสโมสรให้กลับมาลุกโชนอีกครั้งนะครับ แม้ตอนนี้คำตอบยังไม่ชัดเจน และอลอนโซยังคงนิ่งเฉยกับทุกข้อเสนอ แต่ที่แน่ๆลิเวอร์พูลได้ขยับมาก่อนใคร และกำลังวางแผนเงียบๆเพื่ออนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เรื่องนี้ยังไม่จบ และบางทีการกลับมาของฮีโร่จากอิสตันบูลอาจจะใกล้กว่าที่เราคิดก็เป็นได้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สื่ออังกฤษถล่มยับลิเวอร์พูลเล่นพังไม่เป็นท่า แชมป์เก่าแต่ฟอร์มไม่มีชิ้นดี ความพ่ายแพ้สุดเจ็บปวดของลิเวอร์พูลต่อบอร์นมัธสามต่อ สอง ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บกลายเป็นชนวนให้สื่ออังกฤษพร้อมใจการวิจารณ์อย่างดุเดือด โดยชี้ชัดว่าแม้ทีมหงส์แดงชุดนี้จะมีจุดบกพร่อง แต่ไม่ควรแย่ถึงขนาดนี้ลิเวอร์พูลกลับสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง เดวิดลินผู้สื่อข่าวสายเมอร์ซี่ไซด์วิเคราะห์สั้นๆ แต่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลสมควรแพ้จากฟอร์มที่ย่ำแย่อีกเกมหนึ่งในฤดูกาลสุดเลวร้ายนี้ บอร์นมัธชนะได้แค่เกมเดียวจาก สิบสี่ นัดหลังสุด แต่ก็ยังจัดการทีมที่ฟอร์มเหมือนทีมครึ่งล่างของตารางได้อยู่หมัด ทีมชุดนี้อาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่ควรแย่ขนาดนี้ไหม ไม่มีทางเลยครับ เจมส์เพียร์ซจาก The Athletic ถึงขั้นใช้คำว่าน่าอับอายกับผลงานที่แสดงออกมา การไร้พ่าย สิบสาม เกมติดที่ไม่เคยดูน่าเชื่อถือเลย จบลงแบบขายหน้าสุดๆ อีกครั้งที่ลิเวอร์พูลป้องกันลูกตั้งเตะไม่ได้ในช่วงท้าย อีกครั้งที่พวกเขามีบอลมากแต่ทำอะไรไม่ได้เลย บอร์นมัธยิงปิดบัญชีทดเจ็บลิเวอร์พูลเสียหายทุกด้าน สื่อถามกลับจะปล่อยโรเบอร์สันจริงหรอ อาดัมพาเทลจาก บี บี ซี Sport ตั้งคำถามถึงการตัดสินใจในเบื้องบนของลิเวอร์พูลหลังฟอร์มรับยังเละไม่หยุด ลูกทีมของสล็อตต้องโทษตัวเองทั้งหมดกับความพ่ายแพ้นี้ และหากลิเวอร์พูลกำลังคิดจะปล่อยแอนดี้โรเบอร์สันออกจากทีมในสถานการณ์แบบนี้ มันก็น่าตกใจเกินไปนะครับ เพราะตัวเลือกในแนวรับมีอยู่อย่างจำกัดมาก ลุคพาวเวอร์จาก Daily Mail ชี้ชัดว่า ฤดูกาลนี้ควรล้มเลิกความหวังเรื่องแชมป์ได้แล้ว แฟนหงส์ที่ยังก่อความหวังลุ้นแชมป์ไว้แน่น ถึงเวลาปล่อยมือแล้วครับ มันจะดีกับใจคุณเอง พวกเขาตามอาร์เซนอลถึง สิบสี่ แต้ม แพ้ในลีกไปแล้ว เจ็ด นัด แพ้อีกครั้งก็เท่ากับจำนวนความพ่ายแพ้รวมของ สอง ฤดูกาลก่อนหน้านี้ น่าหนักใจยิ่งกว่าคือ พวกเขานำซันเดอร์แลนด์อันดับ สิบ อยู่แค่ สาม แต้มเท่านั้น และคู่แข่งถัดไปคือนิวคาสเซิลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เกรกอีแวนส์จาก The Athletic ย้ำว่าสถิติไร้พ่ายไม่มีความหมายเมื่อคุณไม่มีชัยชนะ ลืมสถิติ สิบสาม นัดไร้พ่ายไปได้เลย ประเด็นที่น่าเจ็บปวดยิ่งกว่าคือลิเวอร์พูลไม่ชนะใครเลยใน ห้า นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก และมันยิ่งแย่ลงเมื่อคุณเห็นว่าคู่แข่งตลอดช่วงนั้น มีทั้งบอร์นมัธเบอร์นลีย์อาร์เซนอล ฟูแล่ม และลีดส์สำหรับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกการทำผลงานได้น่าผิดหวังขนาดนี้ เป็นเรื่องที่ทั้งน่าตกใจและรับไม่ได้ แม้เกมนี้จะเป็นนัดแรกที่แพ้ แต่ผลเสมอที่น่าผิดหวังก่อนหน้านั้น ก็เหมือนความพ่ายแพ้ดีๆ นี่เองครับ เสียงโห่จากแฟนหงส์ไม่ใช่แค่บรรยากาศ แต่คือสัญญาณเตือนว่าฤดูกาลนี้กำลังล่ม มาร์คโจนส์จาก The Mirror สรุปแบบไม่ไว้หน้าว่าฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลคือเรือที่กำลังอับปาง ความหวังของลิเวอร์พูลในการป้องกันแชมป์ได้จมหายไปนานแล้วครับ แต่วันนี้มันถึงจุดที่เรือทั้งลำเจอพายุซัดอีกระลอกลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่ให้โอกาสคู่แข่งเสมอ และพวกเขาก็จ่ายราคาเต็มๆ จากการป้องกันลูกทุ่มในนาที เก้ ก้าสิบสี่ ที่จบลงด้วยการโดนยิงประตูชัย ทีมชุดนี้พังอีกครั้ง และครั้งนี้อาจหนักสุดด้วยซ้ำจากบทวิจารณ์แทบทุกสำนักสื่ออังกฤษสะท้อนตรงกันว่า ฟอร์มของลิเวอร์พูลในช่วงหลังไม่ใช่แค่สะดุดชั่วคราว แต่กำลังอยู่ในช่วงตกต่ำจริงจัง แม้จะไร้พ่ายมาหลายเกม แต่ความไร้ชัยชนะในลีก และความผิดพลาดซ้ำซากโดยเฉพาะในเกมรับกลายเป็นปัญหาหลักที่กำลังฉุดรั้งพวกเขาออกจากเส้นทางลุ้นความสำเร็จนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สตีฟ นิโคลฟาดแรง จวกสี่แข้งหงส์ผลงานยับ เกมพ่ายบอร์นมัธสุดช็อกลิเวอร์พูลยังคงจมอยู่ในช่วงเวลาที่แฟนบอลต้องขมขื่น หลังบุกไปแพ้ให้กับบอร์นมัธสามต่อ สอง ในเกมพรีเมียร์ลีก พร้อมกับฟอร์มการเล่นที่เต็มไปด้วยคำถาม โดยเฉพาะจากอดีตตำนานทีมอย่างสตีฟ นิโคลที่ออกมาเฉ่งไม่ยั้งผ่านรายการของ อี เอส พี เอ็น ถึงนักเตะหลายรายที่เล่นต่ำกว่ามาตรฐาน โดยเฉพาะเวอร์จิล ฟานไดค์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โคดี้ กักโป และฟลอเรียน เวียตว่าไม่ได้เรื่องในเกมนี้ ฟานไดค์เล่นพัง สาม ลูก นิโคบอกเละสุดตั้งแต่ใส่ชุดหงส์นิโคเริ่มในการชี้ชัดว่าฟานไดค์มีส่วนกับทั้ง สาม ประตูที่เสียให้บอร์นมัธโดยเฉพาะ สอง ลูกแรกในครึ่งแรกที่กัปตันทีมชาวดัชมีส่วนผิดพลาดเต็มๆ ทั้งจังหวะเคลียร์บอลพลาดที่นำไปสู่ประตูของเอวานิลสันและการเช็คล้ำหน้าพลาดที่เปิดทางให้คิมิเนสหลุดเข้าไปยิง แม้เจ้าตัวจะแก้ตัวได้บางส่วนด้วยประตูโหม่งตีไข่แตกก่อนพักครึ่ง แต่ความผิดพลาดในการจัดการลูกตั้งเตะในช่วงทดเจ็บที่ทำให้อามีนอัตลี่ซัดประตูชัยให้เจ้าถิ่น ก็ยิ่งตอกย้ำถึงความหลวมของเกมรับหงแดง ผมไม่เคยเห็นฟานไดค์เล่นแย่ขนาดนี้เลยตั้งแต่เขาใส่เสื้อลิเวอร์พูลเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกประตูที่เสีย แนวรุกหาย ซาร่า กักโป เวียดโดนรุมเฉ่ง นิโคไม่หยุดแค่แนวรับเท่านั้น แต่ยังจัดหนักไปถึงแนวรุกทั้ง สาม คนที่ไม่มีบทบาทอะไรเลยในเกมนี้ ทั้งซาร่าที่ไร้ประสิทธิภาพโดยสิ้นเชิง กักโปที่เงียบเป็นเป่าสาและเวียดที่จ่ายบอลให้บอร์นมัธมากกว่าจ่ายให้เพื่อนตัวเองลิเวอร์พูลครองบอลได้เยอะมาก และแดนกลางก็ป้อนบอลให้แนวรุกตลอด แต่ สาม ประสานนี้แทบไม่ได้สร้างอะไรเลย ไม่มีจังหวะเข้าทำจาก open play ที่ดูแล้วต้องเป็นประตูเลยสักครั้ง ทุกประตูที่ได้ก็มาจากลูกตั้งเตะเท่านั้น นิโคแฉข้ออ้างความล้า ฟังไม่ขึ้นสำหรับกัปตันทีม ถึงแม้เฮดโค้ชอาร์เน่สล็อตจะให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าผู้เล่นหลายคนอาจล้า แต่สตีฟนิโคย้ำว่าข้ออ้างนั้นใช้กับกองหลังระดับ World Class อย่างฟานไดค์ไม่ได้ ถ้าคุณจะเรียกตัวเองว่าเซนเตอร์ระดับโลก คุณก็ห้ามพลาดแบบนี้ไม่ว่าจะเหนื่อยหรือไม่ก็ตาม ถ้าเหนื่อยจริง คุณต้องเล่นแบบพื้นฐานให้แน่นไว้ก่อน ไม่ใช่พยายามทำอะไรหวือหวา ต้องใช้สมองจัดการพลังงาน ไม่ใช่ปล่อยให้ทุกอย่างวุ่นวายแบบนี้ ซึ่งน่าแปลก เพราะเรารู้ว่าเขามีสมองฟุตบอลที่ดีมากตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่เกมนี้คือฟอร์มที่แย่ที่สุดของเขากับลิเวอร์พูลแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ หงแดงยังไร้ชัยในลีก ห้า นัดติด เสียงวิจารณ์กระหึ่ม หลังจบเกมนี้ลิเวอร์พูลไม่ชนะในพรีเมียร์ลีก ห้า นัดติดต่อกัน และความพ่ายแพ้ที่ไวทัลิตี้สเตเดียมยังเป็นการจบสถิติไร้พ่าย สิบสาม นัดที่ดูสวยงาม แต่เต็มไปด้วยผลเสมอและฟอร์มไม่แน่นอน นิโคทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงผิดหวังว่า ตอนนี้หากทีมยังเล่นแบบนี้ต่อไปไม่ต้องพูดถึงการลุ้นแชมป์ เพราะแค่การรักษาพื้นที่ท็อปโฟร์ก็ดูจะเป็นภารกิจที่ไม่ง่ายเสียแล้วนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ กุนซือบอร์นมัธเผยแผนเด็ดล้มลิเวอร์พูล เปลี่ยนแท็กติกกลางเกมจนพลิกชนะสุดดราม่า อันโดนี อิราโอลา ผู้จัดการทีมบอร์นมัธออกมาเปิดเผยเบื้องหลังชัยชนะสุดระทึกเหนือหงแดงลิเวอร์พูล สามต่อสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา พร้อมชี้ว่าการปรับแท็กติกช่วงท้ายเกมคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมคว้า สาม แต้มได้แบบสะใจแฟนบอลทั้งสนามเลยทีเดียวนะครับ หลังเกมอิราโอลาเผยว่าแผนการที่ทำให้ทีมกลับมามีชีวิตในช่วงท้าย คือการเก็บพลังไว้ใช้ให้ถูกเวลา เรากำลังหาวิธีใหม่ในการคว้าคะแนนและชัยชนะครับ โดยปกติเราจะเปิดเกมเร็วและใส่เต็มตลอดทั้งเกม แต่ตอนนี้ด้วยสภาพทีมเราเลือกที่จะจัดการพลังให้เหมาะสมกับจังหวะของเกม บางทีคุณนำอยู่ สองต่อหนึ่ง แล้วลิเวอร์พูลเริ่มไล่บี้ คุณก็จะเริ่มถอยไปรับมากขึ้น และอาจไม่กล้าบุกมากนัก อิราโอลาอธิบาย แต่พอโดนตีเสมอเป็น สองต่อสอง เรากลับมาเล่นเกมของตัวเองอีกครั้ง และผมชอบมากกับช่วงท้ายเกมนั้น เราผ่านช่วงฟอร์มตกมาอย่างหนัก แต่ตอนนี้เก็บได้ เจ็ด แต้มจาก เก้า เกมหลัง ถือเป็นพัฒนาการที่ดีเลยนะครับ สำหรับจังหวะประตูชัยของอัตลี่ในช่วงทดเวลา อิราโอลาเผยว่ามันคงไม่มีช่วงไหนเหมาะไปกว่านี้แล้วที่จะยิงประตู เพราะเกมกำลังจะจบ จังหวะทุ่มนั้นมันเหมือนเป็นโอกาสสุดท้าย ถ้าทำได้ก็ชนะเลย และวันนี้เราก็ทำได้ ก่อนหน้านี้ฤดูกาลนี้เรามักจะเสียประตูช่วงท้าย แต่วันนี้มันเกิดตรงข้ามกันเสียที นั่นแหละคือฟุตบอลครับ ฟานไดเคอร์เคสโดนพาดพิงเต็มๆในเกมนี้ลิเวอร์พูลเสีย สอง ประตูแบบน่าผิดหวัง โดยเฉพาะจังหวะแรกที่เวอร์จิลฟานไดอ่านเกมพลาด ปล่อยให้ลูกเปิดยาวผ่านแนวรับไปเข้าทางเอวานิลสัน ส่วนจังหวะ สอง มิลอสเคอร์เคส ปล่อยให้คิเมเนสหลุดไปยิงเฉียบขาด ประตูแรกมันยากมากครับ เพราะลมแรงมากจนบอลเปลี่ยนทิศไปหมด อิราโอล่ากล่าว ส่วนประตูที่ สอง เกือบจะล้ำหน้าแล้ว แต่โชคดีที่ไม่เป็นแบบนั้นสำหรับ สอง ประตูที่ลิเวอร์พูลทำได้ เจ้าตัวก็ยอมรับว่า ประตูที่ สอง เป็นฟรีคิกที่เขายิงได้ดีมาก ส่วนประตูแรกเป็นลูกตั้งเตะที่เราควรป้องกันให้ดีกว่านี้ เรารู้ว่าเราไม่ใช่ทีมที่ตัวสูงนะ และตอนนี้เรากำลังเสียประตูจากลูกเซตพีซบ่อยขึ้น ซึ่งเรากำลังพยายามแก้ไขอยู่นะครับ ชัยชนะนัดนี้ไม่เพียงหยุดสถิติย่ำแย่ของบอร์นมัธแต่ยังตอกย้ำปัญหาเดิมของลิเวอร์พูลในยุคอาเน่สล็อตว่าเมื่อถึงช่วงท้ายเกม ความแน่นอนและความเข้มข้นที่ควรมีกลับหายไปอีกครั้ง ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ หงส์ต้องผ่าทีมใหญ่ ฟอร์มรั่ว แผนสเปะสปะ อนาคตนักเตะสั่นคลอน ซัมเมอร์นี้ไม่จ่ายหนักไม่ได้แล้ว ความหวังที่เคยเหมือนจะกลับมาหลังลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มหรูถล่มมาร์เซยในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถูกพัดหายไปในพริบตานะครับ เมื่อทีมของอาร์เน่สล็อตบุกไปพลาดท่าบอร์นมัธในช่วงทดเจ็บแบบหมดรูปอีกครั้ง เกมนี้ไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ แต่คืออีกหนึ่งฉากการทำร้ายตัวเองของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ หลังจากไล่ตีเสมอจากตามหลังกลับมาเป็น สอง ต่อ สอง ได้สำเร็จ แต่สุดท้ายก็มาเสียประตูตัดสินเกมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ซึ่งถือเป็นครั้งที่ ห้า ที่พวกเขาเสียประตูแบบนี้ และทำแต้มหล่นไปถึง เจ็ด คะแนนเต็ม ตัวเลขที่อาจกลับมาหลอกหลอนตอนจบฤดูกาลนะครับ ใช้เงิน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ทีมยังรั่วทั้งแผง กลยุทธ์เสริมทัพผิดทางตั้งแต่แรก ลิเวอร์พูลลงทุนแบบจัดหนักในช่วงซัมเมอร์ โดยเฉพาะการทุ่มเงินกว่า สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ให้กับนักเตะระดับซูเปอร์ดีลสองราย ทว่าแทนที่จะกระจายเสริมจุดอ่อนหลายตำแหน่ง ทีมกลับทุ่มไปที่ดีลใหญ่ โดยลืมมองถึงความลึกของขุมกำลังในระยะยาว ผลที่ตามมาคือเมื่อเจออาการบาดเจ็บเล่นงาน ทั้งโจวานนี่เลโอนี่และคอนเนอร์แบรดลีย์เจ็บยาว อเล็กซานเดอร์อีซักขาหัก เฟเดริโกเคียซ่ากล้ามเนื้อฉีก กูนาเต้ต้องพักเพราะการสูญเสียในครอบครัว และโจโกเมสก็บาดเจ็บซ้ำอีกครั้ง ทีมจึงกลายเป็นโครงกระดูกที่ไม่มีอะไหล่สำรอง การที่วาตารุเอนโดซึ่งลงเล่นในลีกไปแค่ สี่สิบสาม นาทีตลอดฤดูกาลต้องมารับบทเซนเตอร์แบ็กคู่กับฟานไดค์คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าโครงสร้างทีมกำลังมีปัญหาใหญ่ลิเวอร์พูลมีโอกาสแย่งตัวมาร์คเกฮีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตลาดหน้าหนาว แต่เลือกไม่เดินหน้า เพราะประเมินว่าดีลแพงเกินไป ซึ่งตอนนี้หลายคนเริ่มสงสัยว่าจริง ๆ แล้วต้นทุนที่ต้องจ่ายจากความผิดพลาดนั้นมันคุ้มกันหรือไม่ อนาคตของซูเปอร์สตาร์หลายคนเริ่มสั่นคลอน ผ่าทีมรอบใหญ่ซัมเมอร์นี้แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อดูจากสถานการณ์ล่าสุด มีนักเตะหลายคนที่อนาคตยังไม่แน่นอน ทั้งอิบราฮิมาโกนาเต้ที่จะหมดสัญญาในซัมเมอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ฟอร์มตก และอาจย้ายไปลีกซาอุดีอาระเบีย เฟเดริโกเคียซาที่เจ็บบ่อย และโจโกเมสที่ยังไม่สามารถยืนระยะได้เลย แม้จะมีข่าวว่าแอนดี้โรเบอร์สันอาจย้ายไปสเปอร์สภายในเดือนนี้เพื่อหาโอกาสลงเล่นก่อนฟุตบอลโลก แต่ริชาร์ดฮิวส์ผู้อำนวยการกีฬาของทีมต้องพิจารณาให้รอบคอบว่าการเสียรองกัปตันทีมเพื่อเงินไม่กี่ล้านปอนด์นั้นคุ้มค่าหรือไม่ เพราะถึงมิลอชเคอร์เคสจะพัฒนาขึ้น แต่เกมกับบอร์นมัธก็ยืนยันว่าเขายังไม่พร้อมจะยืนระยะในเกมใหญ่ลิเวอร์พูลอาจต้องขายโรเบอร์สันแล้วดึงคอสตาซิมิกาสกลับจากโรม่าเพื่อเป็นอะไหล่แต่การตัดสินใจครั้งนี้ก็มีความเสี่ยงสูง เพราะซิมิกาสไม่เคยยึดตัวจริงได้เลยทั้งในอังกฤษหรืออิตาลี บทสรุปลิเวอร์พูลต้องรีบกลับมาจากความวุ่นวาย และต้องทุ่มอีกครั้งแบบมีแบบแผน แม้ตอนนี้ทีมจะยังมีโอกาสปลุกความมั่นใจกลับมา หากสามารถผ่านเข้าในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ ด้วยการเปิดแอนฟิลด์รับมือคาราบักคืนวันพุธนี้ แต่หากมองในภาพรวมการล้มเหลวในการป้องกันแชมป์ลีก และฟอร์มที่หลุดกรอบจนต้องลุ้นแค่ติดท็อปโฟร์ กลายเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจอย่างมาก เพราะหากพลาดตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกรายได้ที่จะหายไปอาจทำให้แผนเสริมทัพที่จำเป็นต้องทำในซัมเมอร์นี้สะดุดทันที ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนลิเวอร์พูลต้องกล้าผ่าทีมชุดนี้แบบจริงจัง และต้องยอมรับว่าการทำแบบครึ่งครึ่งกลางๆ จะยิ่งถ่วงให้ทีมล่มทั้งระบบนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ แอนฟิลด์สะเทือนอีกระลอก แบ็กซ้ายทีมชาติสหรัฐอเมริกา ต้องการย้ายซบลิเวอร์พูลแทนที่โรเบิร์ตสัน เปิดดีลลับสลับขั้ว เอเลียตซิมิกาสกับฟูแล่ม ตลาดซื้อขายฝั่งเมอร์ซี่ไซด์กลับมาเดือดอีกครั้ง เมื่อมีรายงานพิเศษว่าแอนโทนีโรบินสัน แบ็กซ้ายตัวหลักของฟูแล่มแสดงความต้องการชัดเจนในการย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลเพื่อแทนที่แอนดี้โรเบิร์ตสันที่เตรียมโยกซบสเปอร์สในเร็วๆนี้ ทีมทอล์กเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกลับมาเดินหน้าเต็มกำลังในดีลของแบ็กซ้ายทีมชาติสหรัฐอเมริการายนี้ หลังจากเคยพิจารณาไว้ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า แต่ตอนนั้นตัดสินใจเลือกมิลอสเคอร์เคสจากบอร์นมัธแทน การมาของเคอร์เคสทำให้หงแดงปล่อยคอสตาสซิมิกาสให้โรม่ายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาล อย่างไรก็ตามเมื่อโรเบอร์สันกำลังจะย้ายออก ทีมจึงเริ่มพิจารณาเรื่องแนวรับฝั่งซ้ายอีกครั้ง ซึ่งหนึ่งในแผนก็คือการดึงซิมิกาสกลับมาเป็นแบ็กอัพแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือลิเวอร์พูลกลับมาเปิดโต๊ะคุยกับโรบินสันอย่างจริงจังอีกครั้ง พร้อมมองว่าเขาคือคำตอบระยะยาวร่วมกับเคอร์เคสในตำแหน่งแบ็กซ้ายของสโมสร โรบินสันเปิดใจพร้อมกลับเมอร์ซี่ไซด์หงมองเป็นคู่หูระยะยาวร่วมเคอร์เคส รายงานระบุว่าแอนโทนีโรบินสันวัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งปัจจุบันเป็นกำลังหลักของทีมชาติสหรัฐอเมริกา มีท่าทีชัดเจนว่าต้องการกลับมาค้าแข้งที่เมอร์ซี่ไซด์อีกครั้ง หลังเคยอยู่กับเอเวอร์ตันในช่วงก่อนปี สองพันยี่สิบ ก่อนย้ายไปสร้างชื่อกับฟูแล่มลิเวอร์พูลมองว่าการมีแบ็กซ้ายคุณภาพอย่างโรบินสันหมุนเวียนร่วมกับเคอร์เคส จะเป็นทางออกระยะยาวที่ยอดเยี่ยมในการรับมือทั้งพรีเมียร์ลีกและเวทียุโรป ซึ่งตอนนี้โรบินสันมีสัญญากับฟูแล่มถึงปี สองพันยี่สิบแปด ลงเล่นให้ทีมไปแล้วถึง สองร้อยสอง นัด ทำไป สาม ประตูกับอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์ ถือเป็นฟูลแบ็กที่มีประสบการณ์และความคงเส้นคงวาสูงมากนะครับ ดีลสลับขั้วซิมิกาส เอเลียตจ่อคืนถิ่นเก่า อีกด้านหนึ่งฟูแล่มก็ไม่ได้อยู่นิ่งเช่นกัน โดยมีข่าวว่าพวกเขาสนใจคว้าตัวคอสตาสซิมิกาสไปร่วมทีมถาวรในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก ซึ่งอาจเป็นดีลพ่วงในแผนการคว้าโรบินสัน นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยว่าฮาวิเอเลียตก็กลับมาติดโผเป้าหมายของฟูแล่มอีกครั้ง โดยทั้งสองสโมสรได้มีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในดีลนี้แล้ว อย่างไรก็ตามข้อจำกัดด้านกฎระเบียบทำให้เอเลียตไม่สามารถย้ายร่วมทีมที่ สาม ในยุโรปได้ในฤดูกาลนี้ เนื่องจากเขาลงเล่นไปแล้วทั้งกับลิเวอร์พูลและวิลล่า ดังนั้นการกลับไปฟูแล่มจะต้องรอจนถึงช่วงซัมเมอร์เท่านั้น แต่ถ้าเป็นลีกอเมริกาเขายังสามารถย้ายได้ทันที เพราะไม่ใช้ปฏิทินเดียวกับยุโรป ดีลชุดนี้จึงกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงแนวรับของลิเวอร์พูลอย่างถาวร และเปิดทางให้ดาวรุ่งคืนถิ่น รวมถึงส่งต่อขุมกำลังที่เหลือใช้อย่างลงตัวในแบบ win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ วิลล่าทำเซอร์ไพรส์เรียกเอเลียตกลับติดทีม หลังข่าวโยงย้ายซบทีมเมเจอร์ลีก อนาคตของฮาวิเอเลียตกลับมาถูกจับตาอีกครั้ง หลังแอสตันวิลล่าตัดสินใจเรียกเจ้าตัวกลับมาติดทีมชุดลุยศึกพรีเมียร์ลีก พบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวันอาทิตย์นี้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหู ว่าอาจโยกไปค้าแข้งที่เมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาฤดูกาลนี้ของเอเลียตเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยบททดสอบแห่งความอดทน ความเชื่อมั่น และการรอจังหวะที่ใช่ จากนักเตะดาวรุ่งที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อหาโอกาสลงสนามต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีก สุดท้ายกลับต้องเผชิญชะตากรรมสุดผิดหวัง ไม่ได้ลงเล่นนานกว่า สิบหก เกมลีกติดต่อกัน และหลุดจากทีมของวิลล่าใน สิบสี่ นัดล่าสุดแบบไม่มีชื่อแม้แต่สำรอง ทั้งที่เจ้าตัวเพิ่งสร้างชื่อเป็นแข้งทีมชาติอังกฤษ ชุดแชมป์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด พร้อมคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์อีกด้วย ซีซั่นที่แล้วเอเลียตลงเล่นให้ลิเวอร์พูลถึง ยี่สิบแปด นัด แม้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองก็ตาม แต่เขาเลือกเดินออกจากแอนฟิลด์เพื่อโอกาสลงสนามที่มากกว่า ทว่าเวลาผ่านไปสิ่งที่ได้กลับน้อยกว่าที่คาด สถานการณ์ทำให้ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัด โดยเฉพาะหลังไม่มีชื่ออยู่ในแผนของอูไนเอเมรี่ต่อเนื่อง จนถึงขั้นมีรายงานว่าเขาอาจตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกา กับสโมสรชาร์ลอต เอฟ ซี ที่มีอดีตกุนซือวิลล่าอย่างดีนสมิธคุมทัพ สมิธยอมรับกับสื่อว่าเคยพยายามทาบทามจริง โดยกล่าวว่าผมเคยลองถามถามดูตอนอยู่ที่โน่น เพราะคิดว่าอาจเป็นโอกาสสำหรับเขาที่จะได้ลงเล่นก่อนเบรกฟุตบอลโลก อย่างไรก็ตามล่าสุดมีความเคลื่อนไหวใหม่ที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลได้ลุ้นกันต่อ เอเลียตกลับมาติดทีม ไม่ปิดโอกาสลิเวอร์พูล รายงานยืนยันว่าเอเลียตเดินทางร่วมกับทีมแอสตันวิลล่าสำหรับเกมพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสุดสัปดาห์นี้ แม้จะไม่ถูกใช้งานเลยตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันเจ้าตัวยังไม่มีท่าทีต้องการย้ายไปเล่นที่เมเจอร์ลีก แม้จะมีข้อเสนอจากชาร์ลอต เอฟ ซี ก็ตาม โดยแหล่งข่าวระบุว่าความปรารถนาของเอเลียตคืออยากพิสูจน์ตัวเองในอังกฤษต่อไปนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เจ็บซ้ำค่าตัวร่วง เทรนต์ส่อหลุดแผนมาดริดหลังโดนตีมูลค่าหายเกือบ หก ล้านดอลลาร์ เส้นทางค้าแข้งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับเรอัลมาดริดกำลังเผชิญกับแรงกดดันครั้งใหญ่ หลังย้ายจากลิเวอร์พูลแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยล่าสุดมูลค่าตลาดของเขาลดลงไปถึง ห้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ ท่ามกลางกระแสข่าวว่าเขาอาจไม่อยู่ในแผนของกุนซือคนใหม่แม้การย้ายสู่ซานเตียโกเบรนาเบลจะเต็มไปด้วยความหวังและแรงบันดาลใจในการยกระดับอาชีพ แต่สิ่งที่ตามมากลับเป็นฝันร้ายจากอาการบาดเจ็บเรื้อรัง โดยเทรนต์ยังไม่ได้ลงสนามเลยนับตั้งแต่เจ็บก้นขาเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคม และคาดว่าจะกลับมาได้ในช่วงต้นเดือนหน้า ช่วงที่เจ้าตัวพักรักษาตัว มาดริดก็สะดุดอย่างหนักพ่ายให้บาร์เซโลนาในศึกสเปนิชซูเปอร์คัพและเสียตำแหน่งจ่าฝูงลาลิก้าให้คู่แค้นตลอดกาล ส่งผลให้ชาบี้อลอนโซถูกปลดจากตำแหน่ง และเป็นอัลบาโรอาเบลัว อดีตแนวรับหงแดงอีกคนเข้ามารับช่วงต่อ ที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้น มีรายงานจากสเปนระบุว่าอาเบลัวได้แจ้งกับอเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วว่าเขาไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมของมาดริดในระยะยาว ค่าตัวลด อนาคตไม่แน่นอน เว็บไซต์ Transfer Market ประเมินมูลค่าล่าสุดของเทรนต์ไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร ราว แปดสิบสองจุดแปด ล้านดอลลาร์ ลดลงจาก เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร แปดสิบแปดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นมูลค่าช่วงสุดท้ายก่อนลาจากลิเวอร์พูลเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว จากตัวเลขนี้เขารั้งอันดับ สี่สิบเจ็ด ของโลกในด้านมูลค่าตลาด อันดับ สิบสอง ของลาลิก้า และเป็นเพียงอันดับ เจ็ด ของขุนพลราชันชุดขาวในปัจจุบัน แม้มาดริดจะไม่เสียค่าตัวมากนัก เมื่อตกลงคว้าตัวเขาด้วยค่าตัวเบื้องต้นเพียง สิบสาม ล้านดอลลาร์ ในช่วงเปิดตลาดที่ผ่านมา เพื่อให้ทันใช้งานในศึกสโมสรโลก แต่ด้วยปัญหาบาดเจ็บและโอกาสลงเล่นที่จำกัด การจะขายต่อในราคาสูงกลับดูเป็นเรื่องยาก สถานการณ์ยังเลวร้ายลงเมื่อชื่อของเขาหลุดจากทีมชาติอังกฤษ ภายใต้การคุมทัพของโทมัส ทูเคิลด้วยเหตุผลด้านความฟิต อำลาหงส์แบบไม่หวาน อนาคตในแอนฟิลด์ยังน่ากังขา การตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลและย้ายทีมฟรีทำให้ความรู้สึกของแฟนหงส์แดงต่อเขาเปลี่ยนไปไม่น้อย และไม่แน่ว่าหากวันหนึ่งเขาเลือกกลับมาที่แอนฟิลด์อีกครั้ง จะได้รับการต้อนรับแบบไหน เทรนต์เคยเปิดใจกับ Amazon Prime Sport ก่อนเกมที่เรอัลมาดริดบุกเยือนลิเวอร์พูลในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาว่า ผมจะขอบคุณลิเวอร์พูลเสมอสำหรับโอกาสและทุกความสำเร็จที่เราทำร่วมกัน มันจะอยู่กับผมตลอดไป ไม่ว่าผมจะได้รับการต้อนรับอย่างไร ความรู้สึกของผมที่มีต่อสโมสรจะไม่มีวันเปลี่ยน แล้วเพื่อนๆพี่ๆหงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมในรอบเย็นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ